กราบเรียนประธานสภาที่เคารพกับผม ถากูลยะแสง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดเชียงรายเขต 3 ครับ วันนี้ผมมีเรื่องขอหารือกับท่านประธานในประเด็นปัญหาในพื้นที่ครับ ครับ ประเด็นแรกนะครับ ขอสไลด์นะครับ ครับ ปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากของอำเภอเวียงป่าเป้าครับ ทุกๆปีพี่น้องประชาชนชาวเวียงป่าเป้า กระทบปัญหาน้ำท่วมตั้งแต่ปี 2548 ถึงปี 2565 กระทบ 7 ตำบลแล้วก็ 93 หมู่บ้านครับ ทางผู้นำท้องที่ท้องถิ่น มีความต้องการที่อยากจะสร้างอ่างเก็บน้ำแม่โถครับ ฝากท่านประธานหารือไปกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ ประสานเพื่อช่วยในการสร้างอ่างเก็บน้ำให้ชาวบ้านครับ ขออนุญาตเปลี่ยนสไลด์นะครับ ปัญหาต่อมานะครับ เป็นปัญหาของตลิ่งของน้ำแม่ลาวครับ หมู่ 3 และก็หมู่ 3 หมู่ 5 ของตำบลจอมหมอกแก้วอำเภอแม่ลาวครับ ได้รับความเสียหายทั้งพื้นที่ทางการเกษตร พื้นที่ที่อยู่อาศัยของชาวบ้านครับ ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยประสานในการสร้างเขื่อนกันตลิ่งพังให้กับพ่อแม่พี่น้องอย่างเร่งด่วนครับ ปัญหาที่ 3 นะครับ ขอเปลี่ยนสไลด์นะครับ ปัญหาของน้ำประปาด้อยคุณภาพอำเภอแม่สวย และอำเภอเวียงป่าเป้าครับ บ้านป่าเหมือดหมู่ที่ 5 ป่างิ้ว เวียงป่าเป้า แล้วก็บ้านหัวฝายหมู่ที่ 8 ตำบลป่าแดดอำเภอแม่สวยครับ ระบบประปาของทั้งสองหมู่บ้าน มีการใช้มาอย่างยาวนานครับ ระบบการกรองมีปัญหา น้ำขาดคุณภาพ และไม่ขุ่น น้ำขุ่นไม่ใสครับ ไม่เหมาะกับการอุปโภคบริโภค ฝากท่านประธาน ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยครับ ขอบคุณครับ